สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนานๆทีนะฮะก็จะมี รถเข้าบ้างขายบ้างนะฮะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Ford Ranger นะครับที่จัดไฟแนนซ์ไปแล้วถึงสามเจ้านะครับเจ้าที่สามถึงผ่านนะ <laughs> ก็ไฟแนนซ์ทุกวันนี้ค่อนข้างยากเลยนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ สำหรับคันนี้ก็จัดที่เฮงลิสซิ่งนะครับรอบที่สาม คนที่สามนะฮะคนนี้ก็ผ่านไปนะค่างวดก็เบาๆ สองพัน สามพัน สองพัน กว่าบาทนะครับผมนะลูกค้าก็เอาไว้ใช้งานนะฮะเข้าในเมือง แล้วก็ เข้าไร่เข้าสวนนะครับไปนู่นไปนี่นะครับก็ พอใช้งานได้นะครับผมนะฮะไม่อาจใช่รถสวยหรือว่า รถพอเหมือนราคา สองสาม แสนนะครับพวกนี้แสน ไม่ถึงแสนนะครับนะ ก็ลูกค้าดาวไปหมื่นสองหมื่นอยู่นะครับเพื่ออยากให้ยอดมันต่ำนะฮะสำหรับคันนี้ก็รอลูกค้ามารับนะครับ นะสภาพเราก็เตรียมไว้ล้างทำความสะอาดไว้ให้แล้วนะครับรอแค่ลูกค้ามารับรถกลับ นะครับ รอส่งมอบนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับมันก็ได้เปิดแคปนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายราคาเบาๆผ่อนเบาๆนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนลูกค้ามานะครับ สุดท้ายแล้วครับขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับ เอารถไปใช้งานนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับลูกค้าก็อยู่ที่ขอนแก่นนะครับคันนี้เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนใช้งานทั่วไปธรรมดานะครับค่างวดเบาๆ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ฝากขอบพระคุณลูกค้าขอให้เฮงรวยๆนะครับเห็นว่าลูกค้าถูกหวยด้วยนะครับเมื่อวานนี้ นะครับเฮงตั้งแต่ ยังไม่รับรถเลยนะครับผม